ครีมมีสารชัวร์ใช้แล้วหน้าขาวลอยขนาดนี้เขาบอกว่าครีมของเรามีสารคือหน้ามันขาวเกินหน้ามันลอยคือหน้าดูหน้าแต่ละคน
ทำไมเขากล้าพูดอย่างนี้อะครับ
อุ้ยแรงอ่ะ
อันดับแรกขอ cleansing ให้ดูก่อนค่ะว่านี่คือหน้าสดหน้าขาวจริงไม่จริง
มาเอา cleansing มาเลย
หรือว่าแต่งหน้าหรือใส่รองพื้นกันแน่
นี่คือ cleansing
cleansing ให้ดูเลย
เขาแบบสดๆแล้วก็ clean ทุกคนเลยนะคะเพราะว่า
จากขวดเลย
daime ของเราทุกคนคือหน้าขาวกันทุกคนเนาะ
อืม อ่ะมา cleansing
อ่ะคิว clean เอง
ถือ
อ่าขอเยอะๆหน่อยได้ไหมแบบฉ่ำๆเลยอะ
เออนี่อ่ะราดเลยอ่ะนี่
อ้าว
อ่ะ
อ่ะอีกอันนึงนี่คือ cleansing โชว์ให้เห็นเลยนะ
อ่าเมเล่ clean
อ่า
นี่
clean พร้อมกันเลย
นี่
อื
นี่ข้างนี้ด้วย
ม
เออเดี๋ยวเขาไม่เชื่อเดี๋ยว
นี่ดูนะดูนะดูนะ
นี่หน้าผากนี่
อืมเน้นเน้น
ไปไกลๆไปไกลๆเดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่า clean เดี๋ยวเขาคิด
อ่ะ
นี่
ว่าเราไปแบบล้างหน้า
นี่นี่ อ่ะนี่นี่นี่
นี่
อ่า
นี่
อ่า
เลียวนะคะพี่อันนี้เลียว
อ่ะเป็นยังไงเป็นยังไงคะ
นี่จ้ะ
เนี่ย
ดู
ไม่มีการแต่งหน้านะฮะ
ดู
ดู
หน้าสดจริงๆ
อ่า
อ่ะดูมือดูมือพร้อมกันดูมือพร้อมกันเป็นไงครับ
เป็นไง
เออ
ยังไง
ที่สำคัญมีสารไม่มีสารเน่
โอ้โห ดูถือขนาดนี้
ดู
อันนี้คือใบรับรองว่าคนตั้งครรภ์สามารถใช้สินค้าแบรนด์
อืม
daime ได้แต่เข้าใจคำว่าคนตั้งครรภ์ปะคนตั้งครรภ์คือ sensitive กับสินค้าพวกที่มีสาร
เอาง่าย แพ้ง่าย
ดูเข้ามาใกล้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้ผ่านการพัฒนาสูตรโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้เป็นสำคัญโดยไม่มีส่วนผสมของสารที่อาจก่อให้เกิดอันตรายหรือผลกระทบต่อหญิงตั้งครรภ์
อ่า ต่อ อ่าชัดเจนมาก
อ่า
คือแค่คำว่าหญิงตั้งครรภ์ก็คือบอบบางแล้ว
ใช่ใช่
แต่พวกเราไม่ได้คนตั้งครรภ์เลยอะทุกคนก็สามารถใช้ได้แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนไม่มีสารสามารถใช้ได้หน้าขาวเพราะเราใส่สารสกัดที่ดีและ
ใช่ อ่อนโยน
ใช
มีคุณภาพและตอบโจทย์จริงๆอยากให้ตอบโจทย์แบบระยะยาวไม่ใช่แบบว่าใช้ปุ๊บเลิกใช้แล้วหน้าแหกเพราะฉะนั้นมั่นใจในผลิตภัณฑ์แบรนด์
่
daime ได้เลยดีไม่ดีพูดได้ว่าได้ช่องทางเปิดเผยขนาดนี้เอาเป็นว่า daime พร้อมดูแลทุกคนค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ